พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูของแม่อ้อยวันนี้ก็คือแครกเกอร์ทุเรียนนะคะ เป็นเมนูที่แม่อ้อยจะ เก็บไว้ทำบุญนะคะ ไว้ใส่บาตรช่วงเข้าพรรษานะคะ แล้วก็เอาไว้ทานกับกาแฟด้วยนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ เมนูนี้นะคะ confirm ว่าอร่อยจริงค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี้ญาติทำแม่อ้อยส่งมาให้จากจันทบุรีนะคะ แล้วก็เราก็นำมาบดนี่ค่ะ เป็นทุเรียนทอดนะคะ 1 กิโลนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแครกเกอร์ค่ะ ก็แม่อ้อยก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะหาได้ประมาณแค่นี้ค่ะ จริงๆอยากได้ใช้แบบที่เป็นกลมๆอะค่ะ เพราะแม่อ้อยแบบซื้อแบบยกปี๊บ ก็จะมีแต่แบบสี่เหลี่ยมอะค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนยนะคะ แม่อ้อยใช้เป็นเนยเค็มนะคะ เขาถึงจะอร่อยนะคะ 500 กรัม แล้วก็นมข้นหวานนะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ 380 กรัม ก็เท่ากับ 1 กระป๋องพอดีนะคะ ที่แม่อ้อยใช้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นนมสดค่ะ 200 กรัมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ 150 กรัมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานะคะ ใครจะใช้งาดำหรือว่างาขาวก็ได้นะคะ อันนี้วัตถุดิบที่บ้านก็จะมีเฉพาะงาขาวนะคะ นำไปคั่วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ แม่อ้อยใช้ 70 กรัมนะคะ เราจะไม่ทำหวานมากนะคะ เพราะว่ามันมีตัวน้ำตาลที่ติดมากับตัวแครกเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 100 กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวคาราเมลกันก่อนนะคะ เอาแป้งลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาล นมข้นนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ แล้วเราก็จะตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยนำไปตั้งไฟนะคะ ถ้าเอาไปตั้งเลยเนี่ยแป้งเขาจะเป็นก้อนนะคะ โอเค ทีนี้เราเอาไปตั้งไฟเลยค่ะ น้ำวางมือนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ พอแป้งเขาเริ่มสุกเขาก็จะมีความหนืดๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะนำเนยลงไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้เนยละลายนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักให้เขาเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปคลุกกับตัวทุเรียนนะคะ หลังจากที่เราทำตัวคาราเมลเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็ จะนำตัวคาราเมลนะคะ มาคลุกกับตัวทุเรียนที่เราบดไว้นะคะ ทีนี้เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มประกอบร่างกันเลยนะคะ นี่นะคะ เอาตัวนี้โปะเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็วางเรียงใส่ในถาดเลยนะคะ พร้อมอบ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ขอทำให้เต็มถาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ1ถาดนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำเข้าไปอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาไว้รอแล้วค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยใช้ไฟ 160 นะคะ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1ถาดนะคะ หอมหอม ทำกันไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ สรุปก็คือแม่อ้อยใช้ไฟ 160 อบประมาณ 20 นาทีนะคะ โอเคนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ